สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูพี่พิมพ์นะคะ จะมาแนะนำเกมจับคู่รูปร่างรูปทรง เอ๊ะเด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเล่นยังไง งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับรูปร่างรูปทรงกันก่อนค่ะ นี่นะคะ รูปแรกนะคะ รูปวงรีนะคะ ภาษาอังกฤษคือ oval รูปต่อไปนะคะ รูปสามเหลี่ยม ภาษาอังกฤษนะคะ triangle รูปต่อไปนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ภาษาอังกฤษคือ square ต่อไปนะคะ รูปวงกลม ภาษาอังกฤษคือ circle รูปสุดท้ายนะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ภาษาอังกฤษคือ rectangle
ค่ะนี่คือเกมจับคู่รูปร่างรูปทรงค่ะ รูปแรกนะคะก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะให้เด็กนำไม้หนีบเนี่ยไปหนีบตามสิ่งของที่เราได้ตามรูปร่างรูปทรงที่เราได้รับได้เลยค่ะ แบบนี้นั่นเองค่ะรูปต่อไปนะคะจะเป็นรูปวงกลมให้เด็กทำเหมือนเดิมเลย โดยเอาไม้หนีบเนี่ยไปหนีบตามสิ่งของที่เราได้ตามรูปร่างรูปทรงนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย
ค่ะ จากเกมจับคู่รูปร่างรูปทรงนะคะ จะช่วยพัฒนาทักษะเชาวน์ปัญญาในเด็กปฐมวัย ให้มีความสามารถในการเข้าใจ มีไหวพริบ และมีความสามารถในการแก้ปัญหา และอีกทั้งมีความสามารถในการใช้ความจำได้ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูพี่พิมพ์ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย